ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่คู่ GBPNZD นะคะ จี เอ็น นะคะ อันนี้ราคาใน time frame มันค่อนข้าง sideway นะคะ จริงๆเราต้องไปโฟกัสใน time frame week นั่นแหละ เพราะพฤติกรรมเขามัน มัน sideway หนักนะคะ อีตัวนี้เนี่ย ถ้าเรามองแค่ segment นี้เลยนะ ดีดขึ้นแล้วพักตัวลง ปกติแล้วความน่าเชื่อถือในการที่จะเข้าออเดอร์เนี่ย จะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ จนถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ปกติเราก็จะเข้าไม้กันบริเวณนี้นะคะ แล้วเห็นราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นแล้วพักตัวนะคะ จะเห็นว่าถ้าชุดนี้เราให้ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B จะเห็นว่าคลื่นย่อยของเขาในคลื่น B เนี่ยก็จะพักตัวแบบนี้ ก็จะเป็น A เล็ก B เล็ก C เล็ก งั้นไอชุด C เนี่ยมันเหมือนจะใกล้จบแล้ว แล้วมันลงมาลึกมากนะคะ แอดเลยมองว่าเฮ้ยถ้าเล่นขา sell เนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะเจอเด้งเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อาจจะเจอเด้งเมื่อไหร่ก็ได้ เห็นไหม ไอเนี่ย A B C ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราเจอบริเวณที่มันเป็นแนวรับบริเวณนี้นะคะ รวมกับการที่ราคาเนี่ยมันมาแตะฟิโบด้วย เอา เดี๋ยวนะ แอดเบอร์แล้วนะคะ จริง เบอร์ เบอร์หนักมากนะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ แล้วเราจะลบทำไมก่อน เออ แนวรับตรงนี้นะคะ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าตีไว้ประมาณนี้ อ่ะ กับแนวรับนี่ จริงๆมันมาถึงเนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันมารับปุ๊บ มันอาจจะเด้งขึ้นก็เป็นไปได้ จุดที่เด้งเนี่ย เราก็จะเอา take profit ไกลๆนะคะ take profit ใกล้ๆก็ประมาณนี้ นี่ แนวต้านตรงนี้นะคะ กับกรอบ อ่ะ ประมาณนี้ อืม อ่ะ เอาใกล้ๆก่อนนะคะ คือด้วยความที่ราคาใน time frame สี่ชั่วโมงจะเห็นว่าราคามันค่อนข้างปรับอยู่ในรูปแบบ small x wave เดี๋ยวพอมันกลับตัวมันยืนตรงนี้ได้ มันก็จะเด้งดีดขึ้น อ่า มีโอกาสน้ำหนักนี้ เพราะว่าหนึ่งคือแนวรับบริเวณนี้มันค่อนข้าง ค่อนข้างดี บวกกับบริเวณนี้เป็นแนวรับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดีนะคะ แล้วก็บวกกับการที่ราคาเนี่ยเป็นคลื่น A B C C มันมีโอกาสใกล้จะตก ใกล้จะจบ งั้นบริเวณนี้เป็นบริเวณแนวรับได้นะคะ งั้นจุดที่น่าออกออเดอร์ buy ก็คือบริเวณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ สามร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งจุดแปดเจ็ด แปดร้อยยี่สิบ นะคะ กับอีกอันหนึ่งคือถ้า take profit นะคะ ก็ไปที่ หนึ่งจุดเก้า ห้าร้อยสี่ เอ้ย หนึ่งจุดเก้าห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด สองร้อยหกสิบ นะคะ โอเคไหม งั้น งั้น งั้นแผน แผนก็ order buy นะคะ น่า น่าสนใจกว่าแบบนี้ อ่ะ โอเค จบนะคะ จี เอ็น